เขาค้อสวรรค์แห่งธรรมชาติในจังหวัดเพชรบูรณ์ เขาค้อเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าหลงใหลที่สุดในประเทศไทย ด้วยทิวทัศน์ที่งดงามและบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนและสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง จุดชมวิวทะเลหมอกเขาตะเคียนงอก หนึ่งในจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดบนเขาค้อคือเขาตะเคียนงอก ที่นี่คุณสามารถชมทะเลหมอกที่ปกคลุมทิวเขาได้แบบท่องท่องชีปีองศาในยามเช้าพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมัน ทุ่งกังหันลมเขาค้อ ทุ่งกังหันลมเขาค้อเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาด ที่นี่มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็น กังหันลมขนาดใหญ่และทิวทัศน์ที่สวยงามนอกจากนี้ยังมีไร่สตรอเบอรี่และร้านขายของท้องถิ่นให้คุณได้เพลิดเพลิน วัดพระธาตุผาซ่องแนวสำหรับผู้ที่สนใจในวัฒนธรรมและศาสนา วัดพระธาตุผาซ่องแก้วเป็นสถานที่ที่ต้องมาเยือน วัดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาและมีเจดีย์ที่ตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้องและหินสีต่างๆที่งดงามและแปลกตา ทุ่งดอกเวอร์บีนาไรจีบี ทุ่งดอกเวอร์บีนาไรจีบีเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพและชมดอกไม้สวยๆที่นี่คุณจะได้พบกับทุ่งดอกเวอร์บีนาที่บานสะพรั่งและวิวทิวทัศน์ที่งดงามของทุ่งกังหันลม พีโนลาเต้ Restaurant and Cafe สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการนั่งชิลและดื่มกาแฟพีโนลาเต้ Restaurant and Cafe เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ที่นี่คุณสามารถชมวิววัดพระธาตุผาซ่องแล้วทะเลหมอกในยามเช้าได้อย่างเต็มอิ่ม เขาค้อเป็นสถานที่ที่มีความงดงามและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการชมวิวทะเลหมอก การเยี่ยมชมวัดที่สวยงาม หรือการพักผ่อนในคาเฟ่ที่มีบรรยากาศดีที่นี่มีทุกสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบมาเยือนเขาค้อ และคุณจะหลงรักในความงดงามของธรรมชาติที่นี่